สวัสดีครับวันนี้อยู่ใน Trollge Multiverse วันนี้ผมจะมาสอนหาแล้วก็รีวิว Last Breath Sans ถึงมันจะผ่านไปนานแล้วแล้วก็ rework ไปนานแล้ว แต่ผมอยากรีวิวก็เพราะแบบ ก็จะได้มาคือแบบมันรู้สึกเหนื่อยมากเลยมันใช้เวลา 2 วันในการหาเลยอะ คือแบบมัน depress มากเลยอะก็จะได้มาถือว่าคุ้มมาก ถ้าใครอยากรู้ผมได้ตอนไหนก็สามารถไปดูคลิป short ได้ อันนั้นคือผมถ่ายตอนทำมันแบบรีบทำเลยอะ ซึ่งวิธีการจะได้รับ Last Breath Sans เราต้องมี Sans Classic ก่อน Sans Classic หายังไง Sans Classic จะได้จากการที่เราใช้โทใช้บวกกับกระดูก ซึ่งกระดูก จะได้มาจากบอส Sans ซึ่งวิธีเรียกบอส Sans ง่ายๆครับ แต่มันหาค่อนข้างยากก็คือ ให้เราเก็บกล่อง นี้แล้วกดใช้ไป ปึ๊บ มันจะมีโอกาสที่จะ drop เป็น TS TH ชาน ซึ่งจะเอาไว้อัญเชิญบอส Sans ซึ่งบอส Sans นั้นจะมีอยู่ 2 phase phase แรกจะมี DoT อยู่ที่ 20 phase 2 ก็จะมี DoT อยู่ที่ 39 ซึ่ง ขอให้คุณสู้ๆนะครับ ซึ่งมันจะเอา drop พร้อมกับกล่องสีทอง ซึ่ง วิธีจะได้ชาร์จก็มีแค่นี้ ส่วน พอคุณมี Last Breath Sans พอคุณมี Sans Classic แล้วให้ใช้กับโทนะครับโทปกติ พอคุณได้ Sans ปกติมาแล้ว ผมเปลี่ยนตัวให้มันเดินเร็วๆหน่อย Last Breath Sans มันเดินช้านี่นะ ให้คุณนั้นมาที่ตรงนี้ครับ ข้างๆ Troll Shop ให้คุณกดคลิกไปที่ Portal นี่ครับ นี่เราก็จะวาร์ปมา ซึ่งเราก็ต้องมา craft Soul Last Breath Sans อย่างแรกคือใช้ Mysterious Miss อะไรสักอย่าง อะไร จะเรียกว่า MS Soul แล้วกันครับ MS Soul ซึ่ง MS Soul หน้าตาเป็นยังไง S Soul ดีนะที่ผมมีตัวอย่างไว้อยู่ ผมไปฟาร์มมาแล้วได้นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เป็นโซสีดำซึ่งได้มาจากการเปิดกล่อง สีดำครับ กล่องสีดำหาจากไหน แป๊บนึง ทั่ว map เลยครับ นี่ครับ นี่ คือแค่กดคลิกไปปุ๊บ อ๋อเพิ่มลืมบอกโอกาสการเจอการที่จะเสกบอส Sans ได้ คือโอกาส1ใน 2,350 ถ้าผมจำไม่ ถ้าจะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วกันว่าโอกาสเกิดของ โอกาสเสกโอกาสจะได้ที่อัญเชิญบอส Sans คือเท่าไหร่ผมจะขึ้นให้แล้วกัน ส่วนโซนี้โอกาสคือ1ใน 5 1ใน 3,000 ครับ ในกล่องสีดำเปิดไปเรื่อยๆครับ เปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้1ใน 3,000 ขอให้คุณนั้นหา ถ้าคุณอยากได้ก็ อดทนฟาร์มแล้วก็หาไปเรื่อยๆครับ หรือไปหา trade ก็ได้นะครับ ผมเตือนระวังตอน trade นะครับ ถ้าคุณจะ trade อะไรให้ ระวังด้วยนะครับ คือมันจะมีพวก scammer ก็คือแบบมันจะเหมือนใช้สคริปต์หรือเปล่าไม่แน่ใจอะ ซึ่งผมเคยโดนผมโดนมากับตัวแล้ว แล้วก็ จุกมากเลยตอนนั้นอะผมเทรด ตอนนั้นซึ่งผมใกล้ครับ Last Beast Sand ได้แล้วผมเผลอเอา Sans Classic ไปทำ Hard Mode Sans ก็เลยเอา Hard Mode Sans ไปหาแลก Sans Classic แล้วมันมี scammer คนหนึ่งจะเอา VHS Sans มาแลกกับ Hard Mode Sans ซึ่งตอนนั้นผมแบบ เอ๊ะมันแลกได้เหรอ ถึงผมจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะ scammer ผมก็แค่อยากทดลองดูเฉยๆว่ามันจะ scam ยังไง ก็นั่นแหละครับ scam คือเหมือนเขาจะใส่ตัวออกมา ใส่ตัวไว้แล้วก็ เหมือนเอาออกเหมือนเพชรซิมครับ ใส่ตัวเหมือนเราเห็นว่าเขาใส่ตัวอยู่แต่จริงเขาเอาออกไปนานแล้วแล้วก็แบบเหมือนเราได้มาแต่เราไม่สามารถเล่นได้ เป็นสคริปต์อะไรพวกนี้แหละแต่ผมไม่รู้ไอ้จริงมันก็ยังมีอยู่นะไอ้จริงผมยังมี VHS ของปลอมนั่นอยู่เลย แต่ผมก็ไม่เอาไปเทรดหรอก โอ้นี่ ผมโดนทีผมแบบต้องแบบเอาเกือบหมดคลังเพื่อหาแลกแซง ที่อัญเชิญบอสแซนแล้วไปตีอ่ะก็จะได้มา ซึ่ง โอเคเราเข้าเรื่องกันต่อ เราพอเรามี Mystic Soul เราก็ต้องมี Unknown Soul Unknown Soul รูปร่างเป็นแบบนี้ครับ เป็น soul สีขาวปกติ หามาจากไหน Unknown Soul Unknown Soul จะ drop มาจากกล่องสีดำ โอกาสคือ1ใน3 1ใน5,000หรือ3อ๋อไอ MS Soul โอกาสคือ1ใน5,000ส่วนไอ Unknown Soul คือ2,000เนี่ย2,000กว่าๆไม่ถึง3,000อ่ะ เปิดในกล่องสีทองก็ได้นะครับ มีโอกาสได้เหมือนกัน ถือว่าออกง่ายมากเลย เป็น soul ที่กากมาก อย่างต่อมาคือ Determination Soul หามาจากไหน Determination Soul อยู่ในกล่องปกติเนี่ยครับ เปิดไปเรื่อยโอกาส1ใน5,000แล้วก็ มีโอกาสที่จะได้จากมนุษย์คือ1ใน99หรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจเลยว่าผมไม่เคยเจอบอสมนุษย์ ซึ่งผมได้มาจากการที่ผมนั้นเปิดกล่อง ปกติแบบโดยไม่ตั้งใจตอนนั้นอะ อย่างท้ายคือ soul อีกอย่างหนึ่งซึ่ง soul อย่างหนึ่งให้เรานั้นไปที่ประตูมิติ นี่ครับ นี่ เราต้องการของประมาณนี้อันผมสอนไปเกือบทุกอย่าง แล้วเหลือแค่สุดท้ายคือ soul อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมไม่อ่านละ ซึ่งสามารถซื้อได้ตรงนี้ใช้เงิน300,000 300,000ถือว่าไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ ฟาร์มแป๊บๆก็ได้ละ พอเราได้ของครับพอเราได้ของครบวัตถุดิบครบเสร็จปุ๊บ เราก็ออกมาจากกระเป๋า แล้วก็ craft ได้เลยครับ เราก็จะได้ Last Beast Soul มา พอเราได้ Last Beast Soul เราก็ใช้กับ Sans Classic ก็จะกลายเป็น Last Beast งั้นเดี๋ยวมาดู skill ของ Last Beast Sans เลยดีกว่าครับ ไอ้จริงคือ Last Beast Toe นั่นแหละครับ แต่ผมชอบ แต่มันชื่อว่า Last Beast Sans ผมเลยเรียกตามไปแล้วกัน นี่ครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้ มีเลือดอยู่10มี dodge อยู่20ไอ้จริงมันมี skin ด้วยนะครับเป็น skin กีแซน เดี๋ยวผมได้ skin มาเมื่อไหร่ผมรีวิวแน่นอน ท่าแรก เป็นการปากระดูกออกไปแบบนี้ครับ damage แรงมากเลยครับ cooldown ประมาณ เกือบ10วิไม่ก็10วิเลยหรือเปล่า เดี๋ยว ประมาณ10วิครับ ซึ่งก็แรง ถ้าต่อมา Blaster การยิง Blaster ออกไป damage ก็ไม่ค่อยแรงมากแต่ก็แรงอยู่ครับ cooldown สั้นมาก แป๊บๆก็เรียกแล้วครับเนี่ยครับ แต่มันก็จะยิงยากเลยในมือถืออะ เล็งแบบมันเล็งยากมากครับ ถ้าต่อมา Bone Wall เป็นการเรียกกระดูก แบบนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ จริงๆในท่าหนึ่งเราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ นี่ ท่าสามก็เหมือนกัน แบบนี้ครับ ท่าต่อมา Bone Spin เป็นการใช้ Bone Spin ครับ นี่ครับ damage แรงครับ cooldown ก็ไม่นานมาก เหมือน Bone Wall cooldown ก็เร็วเร็วเท่า Bone Wall นะครับ แต่ Bone Wall มันช้ากว่านี้หน่อย ครับถ้าต่อมา Telekinesis อันนี้ไม่ต้องพูดถึงก็น่าจะเข้าใจกันหมด การยกศัตรูเฉยๆครับ ไม่ได้ทำ damage อะไรเลย ถ้าต่อมา Shortcut อันนี้ถ้าเมื่อกี้ cooldown 10วิ Shortcut จะเป็นการ shortcut เคลื่อนที่ไป cooldown ประมาณ3วิ ประมาณนี้ครับ ไปดู phase ต่อไปมาครับ จะมีแอนิเมชัน ผมก็ชอบเลยครับ เหมือน Box One More เลยครับ <laughs> เหมือนเพลง Your Box One More เลยอะถือรูปร่างเหมือนกันเลย ซึ่งรูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ ก็เหมือน Last Breath Sans ครับ แค่ไม่มีแผลตรงท้อง มี parry อยู่10ไอจริงก็คืออันนี้ครับ ท่าแรก เหมือนเดิม damage แรงขึ้น damage แรงขึ้นครับ cooldown ก็เหมือนจะนานขึ้นกว่าเดิม หรือเปล่า ขอดูก่อน <laughs> ใช่ นานขึ้นกว่าเดิม ถ้าต่อมาเป็น Duo Blaster Duo Gaster Blaster เป็นการ ยิง Gaster Blaster แบบคู่ damage แรงนะครับ แต่ก็ยังยิงยากอยู่ดีครับ ปึ๊บ ท่าต่อมานี่ผมใช้มา ผมทั้งดู YouTube แล้วก็ศึกษามา แล้วก็ยังไม่รู้เลยมันคืออะไร ก็ไม่รู้มันคือการใช้กระดูก ในการทำอะไรไม่รู้ครับ ฟาดก็ไม่โดน damage อะไรก็ไม่รู้ ใช้ไม่เป็นครับ งั้นเราข้ามไปท่าต่อไปกันเลยดีกว่า ท่าต่อมา ก็ใช้ Bone Wall ครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ก็ปกติ damage ก็แรงขึ้น ถ้ามาจะเป็น Duo Spin Bone ครับ นี่ครับ damage ก็จะเยอะขึ้น แล้วก็ เร็วขึ้นในการตีแล้วก็อยู่นานขึ้น cooldown ก็ 10 วิ ก็นานครับ ถ้าอย่างเงี้ยไปดูท่าต่อไป ถ้ามา Telekinesis อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ครับเหมือนเดิม <coughs> ท่าต่อมา เป็นการใช้ skill ในการ ทำให้หน้าจอเรานั้นหมุนไปหมุนมาครับ เดี๋ยวผมขึ้น footage ตอนโดนให้ดูครับ โอเคแบบนั้นนะครับ ท่าต่อมาเลยดีกว่าท่าต่อมาเป็นการใช้ shortcut นี่ครับ นี่ประมาณนี้ cooldown ก็ไม่เร็วมาก โอเคครับไปดู phase ต่อไปกันเลยครับ phase ต่อมาครับ นี่ครับ เอ้จริงผมจะข้ามแอนิเมชันได้เลยนะแต่อยากดูแอนิเมชันมากกว่า เพราะมันเป็นธรรมเนียมในการดูแอนิเมชันแต่ละ เปิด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 ปาปาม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  นี่ครับเวนี้จะมีเลือดแทนครับ มีเลือดอยู่ที่15,000 15,000ครับ ค่อนข้างจะเยอะมากเลย เพราะตอนนี้แบบเนี้ยเลือดยังไม่เวอร์ขนาดนั้นครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้มี Gaster ตามครับ นี่ครับท่าแรกนะครับ ท่าแรกก็จะประมาณนี้ ไปการปาดูออกไป cooldown ก็นานเท่า phase 2ครับ ท่าต่อมาเป็นการใช้ดู Trio Buster ครับเป็นการใช้ Gaster Buster แบบ3อันเลยครับ แบบนี้ครับ damage ก็เยอะมาก เนี่ย ไปดูท่าต่อมาเลยครับ ท่าต่อมาเป็นการใช้ Gaster Heal ครับ นะครับ Gaster ก็จะ ช่วยเราแบบบางอย่างถ้าเราเลือดลด Gaster ก็จะช่วย heal อันเมื่อกี้คือช่วย heal ครับ นี่ครับ อันต่อมา เดี๋ยวตัดภาพไปอันต่อไปกันเลยครับ นี่ครับอันต่อมาจะเป็นการสร้างบ่อวอยครับ ซึ่ง damage ก็แรงนะครับถ้าศัตรูเดินนะถ้าศัตรูยืนนิ่งๆก็นั่นแหละครับไม่ค่อยแรง ต่อมาเป็นการเรียกโฟลเดอร์ในการระเบิดซึ่งถ้าใครเคยเล่น Undertale Last Breath ก็จะรู้ดีครับท่านี้ ไม่ค่อยใหม่แล้วก็ไม่ค่อยเก่ามาท่านี้ก็เจ๋งอยู่ หรือใครเคยเล่นต่อมาเป็นการใช้ อ๋อท่านี้ถ้าเราโจมตีศัตรูศัตรูจะทำไม่ดิถ้าศัตรูโจมตีเราจะไม่มีผลอะไรเลย ไม่โดน damage เลยครับ เอาง่ายๆเป็นอมตะชั่วคราวครับ นะครับ พอใช้ไปศัตรูก็จะโจมตีเราไม่เข้าไม่มี dummy attack ก็เลยโชว์ให้ได้มันเต็มที่ครับ นะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ ศัตรูไม่สามารถโจมตีเราได้เป็นอมตะ ซึ่ง อยู่จะมาอยู่ประมาณ นานอยู่ครับ ประมาณน่าจะ10วิกว่าๆมั้ง10 11วิอ่ะหรือไม่ก็กี่วิ เดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันถ้ามันกี่วิโอเค ถ้าต่อมา telekinesis ก็ เหมือนเดิมยก งั้นเราไปดูท่า สองท่าสุดท้ายก็ อันนี้ก็เหมือน Last Beast Phase 2ครับ เป็นการทำให้หน้าจอเรา หมุนน่ะ งั้นข้ามไปท่าต่อไปเลยดีกว่าครับ shortcut อันนี้ก็เหมือนเดิม cooldown ก็ค่อนข้างจะช้าเหมือนเดิม Last Breath Sans ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าผมไม่รู้ว่าผมจะทำรีวิวตัวอะไรได้ในโชว์นะ ถ้ามันไม่ยากเกินไปอย่างเช่น Hard Mode Sans อันนี้ผมอาจจะมา รีวิวก็ได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็น Green Sans ก็ได้ เราต้องมาดูกันก่อนดีกว่าว่าอันไหนจะได้ก่อนระหว่าง Green Sans แบบ skin ของ Last Breath หรือ Hard Mode Sans งั้นไปแล้วครับ บ๊ายบาย